ห้าสิบสองวัน ห้าสิบสองเกร็ดธรรม Day fifty ศิลปะแห่งชีวิต ที่ญี่ปุ่น จะซ่อมถ้วยชามที่แตก ด้วยยางไม้ ผสมทองคำ ตำหนิที่ได้รับการซ่อมแซมแก้ไข อย่างเอาใจใส่ ถือเป็นเสน่ห์จากเรื่องราวที่ไม่ซ้ำใครของสิ่งนั้นๆ หากวันไหนที่รู้สึกแตกร้าว อย่ามองข้ามโอกาส ในการรังสรรค์ศิลปะแห่งชีวิต อ่านโดย อิ่มเอมพิมพ์ชนก ที่มา การ์ดเพื่อนใจ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส สวัสดีค่ะ